มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเป็นการเดินเกมค่ะเพื่อล้างแค้นเมื่อประธานฟีฟ่าพูดเป็นในนะคะว่าอาจจะถอดกาตาร์พ้นสภาพเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสอง นะคะเพราะว่าขั้นตอนที่ได้มาไม่โปร่งใสค่ะรวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศไม่อำนวยให้จัดการแข่งขันในช่วงของฤดูร้อนด้วยค่ะ เซปป์ แบล็ตเตอร์ประธานฟีฟ่าตามทวงแค้นโมฮัมเหม็ดบินฮัมมัมนะคะคู่แข่งแย่งชิงเก้าอี้บอสใหญ่ฟีฟ่าชาวกาตาร์ชนิดกัดไม่เลิกค่ะโดยการตั้งคณะกรรมการสอบสวนย้อนหลังขั้นตอนการเลือกกาตาร์เป็นเจ้าภาพศึกเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วว่ามีการทุจริตเป็นขั้นตอนที่ไม่ชอบมาพากลหรือไม่ซึ่งหากพบความผิดกาตาร์ก็อาจจะถูกลงโทษหนักถึงกับถอดจากการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียวค่ะสำหรับบินฮัมมัมนะคะอดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ถูกตัดสินจากฟีฟ่าว่ามีส่วนในการซื้อเสียงสมาชิกจากชาติอเมริกาเหนือและอเมริกากลางจนถูกลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจการของฟีฟ่าตลอดชีวิตนั่นหมายถึงแบล็ตเตอร์ขจัดคู่แข่งคนสำคัญไปได้พร้อมกับมีการพลิกท่าทีจะเคยหนุนกาตาร์มาเป็นการตรวจสอบเข้มงวดแทน อย่างกรณีอุณหภูมิในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ใช้แข่งขันเป็นช่วงหน้าร้อนซึ่งอากาศในทะเลทรายอาจสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส ก็กลายเป็นข้อโต้แย้งที่ชาติยุโรปนั้นหวั่นเกรง โดยเฉพาะมิเชล พลาตินีประธานยูฟ่านั้นเสนอให้เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง เปลี่ยนโปรแกรมมาแข่งขันกันในช่วงฤดูหนาวเดือนธันวาคมแทน รวมถึงความเป็นไปได้ที่จะปรับการเตะจาก สอง ครึ่งเป็น สาม ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ สามสิบ นาทีแทนด้วยเพื่อไม่ให้ความร้อนนั้นทำลายสุขภาพของผู้เล่นนะคะสำหรับฟีฟ่านั้นถูกข้อครหาถึงความโปร่งใสในการบริหารงานอีกทั้งวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบก็ล่าช้า อย่างกรณีที่นำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการตัดสินฟีฟ่าก็ยังยื้อความผิดพลาดในศึกฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้ปีที่แล้ว โดยยังไม่มีคำยืนยันว่าจะใช้เทคนิค ในเรื่องของฟุตบอลโลกนะคะในปีต่อไปคือปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิลหรือไม่ค่ะ